จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Storetopup หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Storetopup ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA สิบหก หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel iNat เก้าสิบสี่ นะครับ วันนี้เปิดแพ็ค Reward นะครับใน ฟุต Champion อาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ของผมแล้วนะครับ คิดว่านะอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมได้นี่ครับผม Elite หนึ่งเว้ยไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา Elite หนึ่งแต่ผมเกือบจะได้แล้ว top หนึ่งร้อยอ่ะ ผมแพ้ไป กี่นัดวะผมแพ้ไปสามนัดอ่ะถ้าผมไม่แพ้อีกประมาณอีกนัดเดียวหรือว่าอีกสองนัดนะผมจะได้ top หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะผมอยากได้ครับ top หนึ่งร้อยเนี่ยนี่เลยครับผม Reward ของผมนะครับรางวัลของผมใน ฟุต Champion Weekend League นะครับสอง Premium Team of the Week Pack แล้วก็สอง Jumbo Rare Place Pack สี่แพ็คเว้ยสี่แพ็ค มันอันนี้แล้ว Christmas แล้วนะครับ Christmas แล้วนะ อี เอ ขอร้อง Christmas เว้ย Inform อาทิตย์นี้ครับผมก็นี่ครับ อิบราฮิโมวิช เก้าสิบเอ็ด นะครับ ลุยส์ ซัวเรส นะครับ เก้าสิบสาม ดริส เมอร์เทน นะครับผม แปดสิบเจ็ด ตัวนี้โหดมากครับ ราคามันก็แพงด้วยนะ ประมาณ ห้าแสน หรือว่า หกแสน อะดริส เมอร์เทน นี่ครับ คริสเตียน เอริกเซนครับ แปดสิบเจ็ด อันนี้ผมเคยได้ inform มันเมื่อก่อนหน้านี้นะ ไม่ใช่เมื่อก่อนหน้านี้ แต่ผมเคยได้ inform มันนะ คริสเตียน เอริกเซน เอ่อ อดัม ลาลาน่าครับ ใครเนี่ย ตานี่ ลัตซา ตานี่ ลัตซา คงไม่น่าจะแพง อุสมัน เดมเบเล่ นี่นะครับ แปดสิบสี่ ตัวนี้ก็ดูโหดนะครับ มัน อันนี้ตัวนี้เขามี one to watch การ์ดด้วยนะครับผม การ์ดสีดำๆหมดเลยอะ one to watch เขาเลือกนะ ในเกม FIFA สิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด โอ้โห ใครวะ เคอร์ เคอร์รัต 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 แปดสิบสาม ครับ เจฟเฟอรี่ บรูมา แปดสิบสาม ดานิเอล วูกานี อยู่ในโกครับผม แปดสิบแปด เยดเค อัสเมียฮันตานวิช แล้วก็สำรองนะครับ มีพวกนี้ครับ ที่เราไม่ค่อยรู้จักแต่เรารู้จักคนนี้ดีครับผม มาริโอ บาโลเทลลี่ นะครับ หงแดงลิเวอร์พูล บาโลเทลลี่ มีอัสเปล่า อควต้าด้วยครับผม มันเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ การ์ดธรรมดามันเป็นแบ็กซ้าย แต่นี่เป็นเซนเตอร์แบ็ก แปดสิบหก ที่เราอยากได้ก็ขอร้องสูงๆ อย่างกับอีบรา สวาเรสนี่มานี่โชคผม ดีมากเลยอะถ้าได้สวาเรสหรือว่าอีบราฮิโมวิชนะ แต่ผมว่าคงไม่น่าจะได้ครับ ผมไม่อยากหวังเยอะครับ แต่ผมเคยได้ซันเชส ซันเชสที่มันเก่งที่สุดใน Team of the Week ตอนนั้นนะ ผมยังได้ครับ เอริกเซนหรือว่าเมอร์เทนก็โอเคนะ เมอร์เทนนี่อยากได้อะถ้าเมอร์เทนได้นี่ก็โอเคเลย อาทิตย์นี้เดี๋ยวผมอาจจะเปิดอย่างกับเปิดแพ็คละแสนหนึ่งหนึ่งแพ็คก่อน แล้วหลังจากนั้นเรามาเปิดแพ็ค inform กัน แล้วก็แพ็คละแสนแล้วก็ inform อย่างนั้นลองดูครับ เพราะที่ผมเคยเปิดมาหลายอาทิตย์แล้วนะ ผมชอบเปิดแพ็คละแสนหนึ่งก่อนไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ตูดอะไรเลยครับ แล้วก็ inform ก็ไม่ค่อยได้อะไรเลยอะ มา Jumbo Rare Place Pack ก่อนเลย Let's go Let's go อู้อู้อู้ What the fuck? No No แพ็คละแสนหนึ่ง นี่แพ็คละแสนหนึ่ง นี่แพ็คละแสนหนึ่งไม่ใช่ inform pack นะเว้ยดริสเมอร์เทน Oh my god ผมเห็นเบลเยียมมา ผมเห็นเบลเยียม ผมไม่น่าเชื่อเลยอะ โอ้โห แปดสิบเจ็ดดริสเมอร์เทน เย็ดเค เย็ดเค ดูราคามันครับ Oh my god Oh my goodness gracious โอ้โห ราคามันเกือบเท่าซันเชสที่ผมเคยได้ แปดสิบเก้า เลยอะดริสเมอร์เทนเว้ย โอ้โห แพ็คละแสนหนึ่งได้ดริสเมอร์เทนเย็ดเค อี เอ ตอบแทนอย่างนี้ดี ใกล้คริสต์มาสแล้วต้องอย่างนี้ ได้โคโนเพลียงกาด้วยครับ ราฟเฟล นัสซรีฟาวเขานี่เคยได้ inform เมื่อก่อนหน้านี้ครับผม นาวาสเดพาย ดานิโลเนียง ไดเออร์ คาสเมโร ฟานันเดส ลันซินี โอ้ย พวกนี้เราไม่แคร์ พวกนี้เราไม่แคร์ ไม่สนใจครับพวกนี้ oh my god ไม่น่าเชื่อครับดริสเมอร์เทน เย็ดเค โอ้โห ไม่น่าเชื่อ first pack ครับผม first pack แพ็คละแสนหนึ่งนะ ได้ดริสเมอร์เทนเว้ย อาทิตย์นี้แหละเว้ย อาทิตย์นี้ดีบ้าง อี เอ มันนานแล้วตอบแทนหน่อยเว้ย มันคริสต์มาสครับผม คริสต์มาส โอเค แพ็คต่อไปเดี๋ยวเรามาเปิด Premium Team of the Week Pack ดีกว่าสลับไปสลับมาครับผม มา Premium Team of the Week Pack แรก ยังขาดอีบรา ได้ แปดสิบเจ็ด มาละดริสเมอร์เทนขาดอีบราหรือว่าลุยส์ซัวเรส มา อูช ใครเอ่ยบรูมา เจฟเฟอรี่บรูมาแปดสิบสาม โอเค ผมไม่ด่า แต่ผมน่าจะด่า เพราะมัน Team of the Week Pack เว้ย แล้วก็ผมได้ดริสเมอร์เทนในแพ็คละแสนหนึ่งอะนี่มัน Team of the Week Pack ครับ โอ้โห บรูมา นิโคลิก แล้วก็ใครวะโซโคปรุสกิกี้ วอร์มมือก่อน วอร์มมือก่อนครับ มา Yes inform เถอะ โอ้ inform อีกละ โอ้โห แพ็คละแสนหนึ่งอาทิตย์นี้ของผมดีว่ะ inform ลูกานี่ครับ จะได้ใครอีก อ่าคาบาเฮาครับ คาบาเฮาโคโนพลียงกาอีกละ คาบาเฮาเอนซอนซีเจมี่วาร์ดี้ เย็ดเค โอ้โหเจมี่วาร์ดี้ <laughs> สี่หมื่น โอ้ ฟาวเข้ามาอีกแล้ว พารายาดันเทเนโต มอร์เกนฮยองมินซอน มูซ่า อุ้ยยาอุ้ยยา คุยกันได้เลย อี เอ อย่างนี้คุยกันได้อย่างนี้เราเป็นเพื่อนกัน อี เอ เปิดมาแล้วครับสามแพ็คดีมากเลยแพ็คละแสนผมเนี่ยดีมากเลยครับคุ้มมากเลยอาทิตย์นี้แพ็คละแสนหนึ่งนะ เหลือแพ็คสุดท้ายนี่ครับ Premium Team of the Week แพ็คสามใบสีดำแพ็คใบสีดำแรกไม่ได้อะไรเลยครับได้บรูมา ขอเถอะ โชคสุดท้ายละ ครั้งสุดท้ายละที่ผม จะได้หรือไม่อาทิตย์นี้ลุยส์ ซัวเรสหรือว่าอิบราฮิโมวิช มา
D J Sidox, Sidox,
Let's go
Sidox, Sidox,
อื
Sidox,
ม
Sidox, Sidox.
โอ้ยหมอนี่มาอีกแล้ว รูกานี่มาอีกแล้วรูกานี่ รูกานี่วาลเบนา วาลเบนายังไม่มีครับ โอ้โหราคาต่ำขนาดนี้เลยเหรอวาลเบนามันเก่งนะเว้ย แล้วก็ใครเนี่ย ลัสนี่ลัสลัสนี่โอ้ยอาทิตย์นี้โอเคอยู่อาทิตย์นี้ของผมอยู่ครับของผมอยู่ดีนะโชคดีมากอะที่ได้ดริสเมอร์เทนมาครับเสียดายไม่ได้อีบราหรือว่าลุยส์ ซัวเรสแต่มันคงได้ยากอยู่แล้วพวกนั้นอะเพราะมันเก่งเกินอะเก้าสิบเอ็ดกับเก้าสิบสามเรตติ้งอะครับผมมันเก่งเกินแต่ผมน่าจะได้ตัวแพงๆเนี่ยครับนานแล้วอะเพราะผมเปิดมากี่อาทิตย์แล้วอะหลังจากซันเชสมาตัวดีๆไม่มาเลยแล้วก็อาทิตย์ที่สิบเอ็ดนี่มันมาจนได้ครับผมดริสเมอร์เทน เจ็ดแสน Yes เจ็ดแสนเว้ยดริสเมอร์เทนอย่าลืมนะครับผมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมหน่อยนะครับข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยแล้วก็มาพบปะผมได้นะครับที่ Facebook inat เก้าสิบสี่ นะครับลิงก์ของผมจะอยู่ข้างล่างทั้งหมดแต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ เมอร์เทน